สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ปฏิมา4711นะคะวันนี้เราจะมาทำคลิป เกี่ยวกับการสุ่ม ตัวละครกาชานะคะเราจะสุ่ม เราจะวาดรูปตามสิ่งที่ตัวเองสุ่มได้นะคะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะหนทางยังอีกยาวไกลนะคะกว่าจะถึงบ้านนะผม เกี่ยวอะไรวะบางทีก็แค่อยากลองถ่ายดู เราจะกดอัด เราจะมาสุ่มกระดาษกันว่าจะได้กระดาษอะไรนะฮะ โอ้ my god นี่คือของที่เราจะเอามาสุ่มกันนะครับทุกคน จะมีลูกอมแบบโทรศัพท์แล้วก็ยาแก้คันนะครับกรรไกรแล้วก็ หวีนะครับผมไม่รู้ว่าจะสุ่มยังไงดี โทรศัพท์ หยุดมองฉันได้ไหมเนี่ย